สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน 2567 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 17:13 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เชคฮาซีนา นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล ในโอกาสนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 16 ถึง 21 มกราคม 2535 และพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนชาวบังกลาเทศหลายครั้ง กับพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านต่างๆ อาทิ ด้านเกษตรกรรม และด้านการสาธารณสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวบังกลาเทศ ทั้งนี้ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในระดับรัฐบาลและผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่าย มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำในระดับสูง และมีการดำเนินการในความร่วมมือที่สำคัญด้านต่างๆ ที่ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและแนบแน่นยิ่งขึ้นปัจจุบันสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้ง มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี โดยมีนายมุฮัมมัด ชาฮาบุดดิน เป็นประธานาธิบดีของประเทศ และมีเชคฮาซีนาเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นเวลา 17:36 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ 77 และนางสาวจุฑารัตน์สิทธิยากรผู้ช่วยผู้พิพากษารุ่นที่ 76 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นายเกรียงไกรจันยามั่นเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและนายธานีสิงหนาถเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้น ได้ด้วยใจที่ยุติธรรม ผู้ที่จะสามารถอำนวยความยุติธรรมได้ ต้องมีใจที่ซื่อตรง สุจริต ยึดมั่นในเหตุผล มั่นคงในความจริง และเที่ยงตรงเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปด้วยอคติต่างๆท่านทั้งหลายกล่าวคำปฏิญาณไว้แล้ว จึง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษา และอบรมจิตใจ ให้สุจริตยุติธรรม อยู่เสมอ แต่ละคนจะได้สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จ ผลเป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติ และแก่ประชาชนสมดังคำปฏิญาณที่ให้ไว้อย่างแท้จริง
เวลา 17:45 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญนำนายสุเมธรอยกุลเจริญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นายสุทธิรักษ์ทรงศรีวิไลเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านกฎหมาย และมีประสบการณ์ในการทำงาน มามาก เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติหน้าที่ ได้ เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อท่านได้มา ถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว ย่อมเป็นการแสดง ความตั้งใจ อันแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อประเทศชาติและประชาชน จึงขอให้ท่านรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้อย่างเคร่งครัด และยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เป็นเป้าหมายสูงสุด
เวลา 17:51 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวรพจน์วิสรุตพิษประธานศาลปกครองสูงสุดนำตุลาการศาลปกครองสูงสุดและตุลาการศาลปกครองชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นายประภัสตันสุวรรณนนท์เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองและนายจำนงถาวรวิสิทธิ์รองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
การพิจารณาคดีปกครองนั้น ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ หลายอย่าง นอกเหนือจากความรู้ทางกฎหมายแล้ว ยังต้องมีความเข้าใจในเรื่องการเมือง การปกครอง การบริหารราชการแผ่นดิน การดำเนินงานขององค์กรต่างๆและดำเนินชีวิตของประชาชนด้วย ทุกท่านแม้จะเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็ยังต้องเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ในทุกด้านให้ก้าวหน้า ขึ้นอยู่เสมอ และนำมาใช้ ประกอบการพิจารณา ตัดสินคดี ความที่เกิดขึ้น เพื่อประชาชนจะได้รับความยุติธรรม และปฏิบัติราชการรวมทั้งการบริหารองค์กรต่างๆจะได้มีบรรทัดฐานที่ถูกต้องแท้จริง ถ้าทำได้การบริหารกิจการของบ้านเมือง ก็จะดำเนิน ไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นธรรม ซึ่งนำมาซึ่งความผาสุกมั่นคงในชีวิตของทุกคนสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:17 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 50 มีระเบียบวาระพิจารณาอาทิผลการสรรหากรรมการสภาสถาบันผู้ทรงคุณวุฒิแทนชุดปัจจุบันที่จะครบวาระ รายชื่อผู้ขออนุมัติทุนการลาศึกษาต่อของบุคลากรสถาบันสายวิชาการประจำปีการศึกษา 2567 การอนุมัติผลการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์สาขาพยาบาลศาสตร์รายงานผลการดำเนินงานสภาวิชาการประจำปี 2566 และแนวทางการขับเคลื่อนของสภาวิชาการในปี 2567 การขออนุมัติหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลสาธารณภัยหลักสูตรใหม่พ.ศ. 2567 และการขออนุมัติปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุและสาขาวิชาการพยาบาลเด็กประจำปีการศึกษา 2566 เวลา 17:59 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศาลา 150 ปีวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครในการสวดพระอภิธรรมศพนายสุนาถบุญนาคซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 สิริอายุ 70 ปี นายสุนาถบุญนาคเกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2496 เป็นบุตรของนายทอกับนางทิติบุญนาคในวัยเด็กเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเซนคาเบรียนและโรงเรียนเทพศิรินทร์สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านการทำงานดำรงตำแหน่งประธานบริษัทปาริฉัตรจำกัด ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางกรองใจบุญนาคนามสกุลเดิมยิ่งเจริญมีบุตร2 คนขณะที่มีชีวิตอยู่นายสุนาถบุญนาคเคยถวายงานใต้เบื้องพระยุคลบาทคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นการส่วนพระองค์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ประทานพระวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาชุมชน วันนี้เวลา 19:57 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จออกณห้องรับรองอาคารศูนย์ปฏิบัติการกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ประทานพระวโรกาสให้นายโอภาสเขียววิชัยนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณาจารย์มหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาชุมชน โดยทรงนำความรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยมาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาชุมชนทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาศาสนสถานศิลปะวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องอาทิทรงอุปถัมภ์วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทรงเป็นองค์ประธานคณะผู้ออกแบบพิพิธภัณฑสถานธรรมเจดีย์ณวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีทรงบูรณะวัดผาลาดและทรงเป็นองค์ประธานจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เวียงท่าการจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังทรงก่อตั้งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อช่วยเหลือด้านการสาธารณกุศล
ค่าของคนครอบครัว
และทรงมีพระดำริ
องค์กรท้องถิ่นให้สามารถปรับตัวเข้ากับบริบทของสังคมและสภาพแวดล้อม
จัดตั้งโครงการบ้านกู้ภัยร่วมใจสิริภาเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัย
รวมทั้งสามารถนำทรัพยากรทรงนำความรู้ทางศิลปวัฒนธรรมไทยที่ทรงอุทิศพระองค์ศึกษาค้นคว้ามาประยุกต์ใช้จนสัมฤทธิ์ผลในการพัฒนาชุมชนพร
ตลอดจนทรงมีพระเมตตาประทานถุงยังชีพแก่ชาวบ้านที่ประสบภัยพิบัติในท้องถิ่นต่างๆสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกเป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นด้านการพัฒนาเทคโนโลยี
ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างชัดเจนเป็นแนวทางให้ราษฎรเห็นคุณค่า
และส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม
ได้พัฒนาตนและเชิดชูท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรืองอย่างเป็นทางการเปิดงานฉลอง
ยกระดับคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น
100 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมทั้งจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องในงานรัฐพิธีวันคล้ายวันสวรรคตประจำปี 2567 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อปี 2133 ทรงเป็นวีรกษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถและมีพระอัจฉริยภาพทางการรบด้วยการกระทำยุทธหัตถีในการกอบกู้เอกราชของชาติทำให้ประเทศชาติดำรงเป็นปึกแผ่นจนถึงปัจจุบัน โดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2148 สิริพระชนมพรรษา 50 พรรษา คณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้วันที่ 15 เมษายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต มีการจัดงานรัฐพิธีเพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณซึ่งผู้แทนหน่วยงานต่างๆนำพวงมาลัยไปถวายราชสักการะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีและปทุมธานีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2567วันนี้ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชัยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวานเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงกับเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่จำนวน 289 คน ส่วนที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโทมงคลทันบุญนาคเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงกับเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่จำนวน502คน และที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายไพศาลล้อมทองเชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงกับเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่จำนวน274คน ทั้งนี้ทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่และทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในสถานสงเคราะห์มาอย่างต่อเนื่องการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทมูฮัมหมัดฟาวซีซาเละเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีสาครจังหวัดนราธิวาสคณะรักษาความปลอดภัยคณะกรรมการตรวจสอบความพร้อมการขออนุญาตจัดตั้งโรงเรียนศรีตืองอวิทยาเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบตำรวจโทมูฮัมหมัดฟาวซีรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเป็นประธานพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 4 วันนี้ที่อาคารสิริภักดีธรรมวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานพิธีปฐมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 4 ซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับองค์การเผยแผ่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 มีพระสงฆ์เข้าร่วมอบรม 73 รูป ระหว่างวันที่ 25 เมษายน ถึง 9 พฤษภาคม 2567 โดยวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นสำนักเทศนาที่มีชื่อเสียงมาแต่ดั้งเดิม เริ่มตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการเทศนาลีลาสาลิกาป้อนเหยื่อที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นเพื่อส่งเสริมศาสนทายาทให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงอันจะช่วยสร้างสังคมให้ร่มเย็นด้วยหลักพุทธธรรมซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืนทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการเพื่อสนับสนุนให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งแตกฉานและนำไปเผยแผ่ได้อย่างถูกต้อง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นวันที่ 2 วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นวันที่ 2 โดยได้รับฟังการบรรยายการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาจากคณะผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะเพื่อยกระดับและส่งเสริมทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ควบคู่ไปกับความรักและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏและความเป็นชาติไทยรวมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านบริการและสวัสดิการให้แก่นักศึกษาเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคแก่เยาวชนในมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันและรับฟังความคิดเห็นในเรื่องต่างๆจากคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลากว่า 600 คน และในช่วงบ่ายเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาประกอบด้วยนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษาและนายกสโมสรแต่ละคณะเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาและยกระดับการจัดกิจกรรมนักศึกษาให้ตรงกับความต้องการของภูมิสังคมและเกิดประโยชน์สูงสุด
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานและตรวจเยี่ยมพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอจังหวัดตาก วันนี้ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในการประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอร่วมกับผู้แทนหน่วยงานที่ดำเนินงานสนองพระราชดำริ ในการนี้องคมนตรีได้แนะนำให้มีการบูรณาการการดำเนินงานต่างๆร่วมกันเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างสูงสุดนอกจากนี้ควรจัดทำระบบการกระจายน้ำเพื่อให้ต้นไม้มีอัตราการรอดสูงการปลูกป่าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะช่วยสร้างพื้นที่สีเขียวได้เป็นอย่างดีส่วนการเข้าถึงปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีพส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้านการเกษตรส่งเสริมการปลูกพืชในโรงเรือนพร้อมสร้างมูลค่าแก่พืชท้องถิ่นเป็นรายได้โดยเกษตรกรโดยในปี 2566 ครอบครัวเกษตรกรมีรายได้รวมเป็นมูลค่า 2,300,000 บาท พร้อมกันนี้องคมนตรียังได้ตรวจพื้นที่การดำเนินงานอาทิลานอเนกประสงค์รวมใจภักดีที่ใช้ประโยชน์ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินอาคารรวมใจภักดีภูมินทร์สถานที่รับรองคณะศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมบนพื้นที่สูงรวมทั้งสุขศาลาโครงการหลวงเลอตอที่ให้บริการทางการแพทย์พื้นฐานแก่ชุมชนโดยหลังจากเปิดให้บริการมาเป็นเวลา1เดือนมีผู้เข้าใช้บริการตรวจและรักษาโรคทั่วไป 136 รายโรคที่พบมากที่สุดคือโรคระบบทางเดินหายใจระบบกล้ามเนื้อระบบทางเดินอาหาร
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราชวันที่ 15 เมษายน 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอนำเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ มหาราชแห่งนักรบ หลักชัยแห่งเหล่าทัพ ราชอาณาจักรมั่นคง
วันที่ 25 เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตและเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งนักรบผู้ยิ่งใหญ่และทรงเป็นจอมทัพผู้เข้มแข็งต้นแบบของเหล่าทหารหาญแห่งกองทัพไทยทรงใช้พระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถและความชำนาญในตำราพิชัยสงครามของพระองค์นำกองทัพไทยเข้ากอบกู้เอกราชและอิสรภาพจากข้าศึกศัตรูผู้รุกรานจนได้รับชัยชนะพื้นแผ่นดินกลับฟื้นคืนความสงบร่มเย็นโดยทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านปราศจากศึกสงครามเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ด้วยพระราชปรีชาญาณแห่งองค์พระมหากษัตริย์เจ้าทุกพระองค์ที่ทรงดำรงความเป็นเอกราชความเป็นปึกแผ่นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาตลอดทุกยุคทุกสมัยอย่างยิ่งยวดเพื่อทำรงไว้ซึ่งอธิปไตยแห่งราชอาณาจักรไทยอย่างมั่นคงซึ่งนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันสถาบันพระมหากษัตริย์ถือเป็นเสาหลักอันสำคัญของชาติที่คุ้มครองรักษาและเกื้อกูลแผ่นดินให้มีความสงบร่มเย็นมาช้านานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีจนล่วงมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงมีพระราชศรัทธาในพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทรงเป็นดั่งสมเด็จพระบุรพกษัตริยาธิราชและบูรพาจารย์แห่งราชอาณาจักรไทย ทรงเป็นต้นแบบแห่งพระมหากษัตริย์ผู้เข้มแข็งกล้าหาญเด็ดเดี่ยวฝ่าฟันอุปสรรคทั้งยามศึกสงครามและทรงมุ่งมั่นในการทำนุบำรุงบ้านเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขอย่างมั่นคง หากแต่ในปัจจุบันนี้พระมหากษัตริย์มิทรงต้องนำกองทัพทำการรบเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองไว้เหมือนอย่างในอดีตแล้วก็ตาม แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ยังทรงมีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างมั่นคงและลึกซึ้งด้วยพระทรงไว้ซึ่งความเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติทรงยังประโยชน์สุขให้แก่ประสบกนิกรในทุกด้าน ซึ่งนับตั้งแต่การเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาต้นแบบแห่งความดีซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ได้สืบทอดเจตจำนงในการปกปักรักษาบ้านเมืองและอาณาราษฎรอย่างต่อเนื่องโดยสมบูรณ์ ดังนั้นในวันที่ 25 เมษายนของทุกปีอันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตและเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นวันที่ระลึกถึงวีรกษัตริย์และบรรพบุรุษไทยเพียงอย่างเดียวยังถือเป็นวันที่สำคัญของปวงชนชาวไทยที่จะหลอมรวมใจกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวได้พึงระลึกเสมอว่า กว่าจะได้เป็นราชอาณาจักรไทยที่ดำรงไว้ซึ่งเอกราชและอิสรภาพของบ้านเมืองมาได้นั้นเพราะด้วยความเสียสละของพระมหากษัตริย์กับประชาชนได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวจึงเกิดเป็นความรักความสมัครสมานสามัคคีนำพาประเทศมาสู่ชัยชนะมาจนถึงวันนี้หากแต่เพียงนับจากนี้ปวงชนชาวไทยต้องพร้อมใจกันร่วมกันสร้างความรักความสามัคคีก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงก็จะสามารถนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศไทยได้อย่างทัดเทียมนานาประเทศโดยสมบูรณ์แบบในยุคแห่งการพัฒนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ